สวัสดีครับ ผมโบ๊ทธนากรนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับเกมจุดหมายปลายทางนะครับ เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้ในการ ช่วยในการจัดการเรียนการสอนในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ เรื่อง เกมเส้นทางปริศนาในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะครับ โดยการนำเกมจุดหมายปลายทางเนี่ยนะครับ ผมมา นำมาประยุกต์ใส่กับ ตัวของ โปรแกรม Construct ทู นะครับ เพื่อที่จะทำมาเป็นแอปพลิเคชันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองล็อกอินนะครับ เข้าหน้าเกมกันเลยดีกว่าครับ วิธีการก็คือ เราต้องสมัครนะครับ ลงทะเบียนซะก่อนนะครับ ผมจะสมัครว่า โบ๊ท หนึ่งนะครับ แล้วก็ password เอาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วกันนะครับผม โบ๊ทนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นตัวเล็กแล้วกัน โอเค เป็นโบ๊ทหนึ่งนะครับ กดลงทะเบียนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ผมก็พิมพ์นะครับ user ที่เราสมัครไปเมื่อกี้ โอเค ลองเข้าสู่ระบบ โอเค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมจุดหมายปลายทาง กดปุ่มเริ่มเกมเพื่อเข้าสู่เกมครับ
โอเคครับ หลังจากที่เรา เข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีเสียงนะครับ สามารถที่จะกดปุ่มนะครับ เพื่อปิดเสียงได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็จะมีชื่อนะครับ user นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับผม ในส่วนของปุ่มนะครับ ก็จะมีวิธีเล่นนะครับ จะบอกวิธีเล่นคร่าวๆนะครับ ในการใช้ เกมนี้นะครับผม แล้วก็สามารถกดออกไปได้นะครับสำหรับ วิธีจะเริ่มเกมนะครับ ก็กดปุ่มเริ่มเกมได้เลยครับ โอเค มาหน้านี้นะครับ ก็จะมีเสียงนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดเสียงนะครับ ให้ รับฟังกันดูนะครับ
เลือกแผนที่การเดินทางเพื่อทำภารกิจในแผนที่นั้นๆครับ
โอเคนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่จะใช้ในการเลือกแผนที่นะครับ จะมีทั้งหมด สาม แผนที่นะครับ แผนที่แรกจะเป็นแผนที่สวนสนุกนะครับ จะมี สามเลเวลนะครับ สามระดับ ก็คือ จะมีอยู่ สาม การเดินทางนะครับ เมื่อที่เมื่อเล่น ครบ สาม แผนที่แล้วนะครับ ก็จะปลดล็อกนะครับ ขออภัยครับ เมื่อเล่นครบ สาม การเดินทางนะครับ ก็จะ ปลดล็อกแผนที่ที่สองนะครับ หลังจากที่เล่นแผนที่ที่สองนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม การเดินทางเช่นกันนะครับ พอเล่นครบ สาม การเดินทางเนี่ยนะครับ ผมก็จะ มาปลดล็อกแผนที่ที่สามนะครับ ซึ่งเป็นอะไรก็ ลองมาติดตามกันดูครับว่าจะเป็นแผนที่อะไรนะครับสำหรับแผนที่แรกนะครับ เป็นแผนที่สวนสนุกนะครับ ลองกดเข้าไปเลยนะครับ
การเดินทางครั้งที่หนึ่ง กดปุ่มเริ่มเดินทาง เพื่อแสดงบัตรคำสั่งครับ
โอเคครับ พอเข้ามาหน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าแผนที่นะครับ ตัวเกมเนี่ยนะครับจะบอกถึง แนวตั้งนะครับ แล้วก็แนวนอนนะครับ ซึ่งจะเป็นแถวแล้วก็หลักนะครับ ในคณิตศาสตร์นะครับ ผมจะมีแถวนะครับ แถวจะมี ทั้งหมด ห้า แถวนะครับ แล้วก็เป็น หก หลักนะครับ ผู้เรียนนะครับจะได้เรียนรู้เรื่องแถวแล้วก็หลัก แล้วก็ ในเรื่องของ วิธีการคำนวณก็คือจะเป็นเรื่องของการ เขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับ โดยมีเงื่อนไขนะครับ ผู้เรียนนะครับจะสามารถตรวจสอบเงื่อนไขได้นะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าบัตรคำสั่งเนี้ยนะครับ ผมมีเงื่อนไขบอกว่า ถ้าอยู่บนชิงช้าสวรรค์ให้เดินซ้ายนะครับ เด็กนะครับต้องมาเช็คก่อนนะครับว่า ตัวละครเนี่ยอยู่บนชิงช้าสวรรค์หรือไม่นะครับ ถ้าไม่นะครับก็ไม่ต้องทำตามคำสั่งนั้นนะครับ แต่ถ้าใช่ก็ต้องทำตามคำสั่งนั้นครับผม แล้วก็ลองกดปุ่มเริ่มเกมเลยครับ เริ่มเดินทางนะครับ โอเค ลองกดเปิดจดหมายดูนะครับ
บัตรคำสั่งใบที่หนึ่ง เดินขวาสี่ช่องครับ
โอเค เรามาลองเดินขวาสี่ช่องกันนะครับ ลองกลับไปก่อน โอเค จากนั้นก็กดคำสั่งต่อไปแล้วนะครับ
บัตรคำสั่งใบที่สอง ถ้าอยู่บนชิงช้าสวรรค์ให้เดินหน้าสองช่องครับ
โอเค จะเห็นได้ว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ตรงชิงช้าสวรรค์นะครับ จะอยู่ตรงม้าหมุนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทำตามคำสั่งนะครับ ไปเลย
บัตรคำสั่งใบที่สาม เดินซ้ายหนึ่งช่องครับ
เดินซ้ายนะครับผม แล้วก็กดไปอีก
บัตรคำสั่งใบที่สี่ ถ้าอยู่บนปราสาทหินให้เดินซ้ายหนึ่งช่องครับ
จะเห็นได้ว่าเราไม่ได้อยู่ตรงปราสาทหินนะครับ ก็ข้ามคำสั่งไปได้เลยครับ
บัตรคำสั่งใบที่ห้า ถ้าอยู่บนชิงช้าสวรรค์ ให้เดินหน้าสองช่องครับ
โอเค ในคำในบัตรคำสั่งนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเรานะครับอยู่ตรงชิงช้าสวรรค์นะครับ เราก็ต้องเดินหน้านะครับสองช่องนะครับ โอเค ไปต่อครับ
บัตรคำสั่งใบที่หก ถ้าอยู่บนรถไฟเหาะให้เดินขวาสองช่องครับ
โอเค เราก็ไม่ได้อยู่บนรถไฟเหาะนะครับ เราก็ข้ามไปได้เลยครับ
บัตรคำสั่งใบที่เจ็ด เดินขวาหนึ่งช่องครับ
โอเค
บัตรคำสั่งใบที่แปด เดินลงหนึ่งช่องครับ เปิดบัตรคำสั่งมาถึงใบที่แปดแล้ว สามารถกดปุ่มยืนยัน เพื่อตรวจสอบคำตอบได้เลยครับ
โอเค หลังจากที่เรามั่นใจแล้วนะครับว่าเรามา ถูกที่นะครับ เราก็กดปุ่มยืนยันได้เลยครับ
ถูกต้องนะครับ
โอเค
รอคำถามเพื่อตอบว่าตัวละครอยู่ตำแหน่งใดครับ
โอเคครับ หลังจากที่เรา ระบุตำแหน่งนะครับถูกต้องแล้วนะครับ เราต้องมา ตอบด้วยนะครับว่าตำแหน่งที่เราอยู่เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ โดยตัวแรกนะครับในเลขตัวแรกจะนับ แถวก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยหลักนะครับ ในจุดจุดนี้เราจะอยู่ที่แถวที่สี่หลักที่ห้านะครับเดี๋ยวผมขอตอบ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยนะครับ
การเดินทางครั้งที่สอง
จะเด้งไปสู่การเดินทางครั้งที่สองนะครับ โอเคเดี๋ยวมาลองกลับไปที่หน้าโฮมกันดูครับ โอเค จะเห็นได้ว่าเราจะมีคะแนนหนึ่งดาวแล้วนะครับผม เมื่อเล่นไปครบ สามแผนที่นะครับ ถ้าเล่นถูกหมดนะครับ ก็จะได้สามดาวนะครับ แล้วก็สามารถเช็คดูคะแนนได้โดยการกดปุ่มสรุปคะแนนนะครับ โอเค ก็จะบอกว่าเรามีหนึ่งคะแนนนะครับ โอเคครับ สำหรับเกมจุดหมายปลายทางก็จะมีประมาณนี้นะครับ